อ่าปีนี้
เอา ท่าน
เลี้ยงขึ้น
ประธานใหญ่กำลังชี้แจง
ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก
เกี่ยวกับงบประมาณนี่แหละ
สามพันเจ็ดร้อย
การจัด
บาทนี้ไปซื้อไก่ละ สามพันหก ไก่หันหัน เจ้าหอรับผิดชอบ เออถ้าไฟยังบุเสียละเลี้ยงลุงเดือนหกจะเอามาเสีย
เออ
เพราะว่าเก็บไปได้บุเบิด
แม่นแม่น
อ่าคือลูกหลานเอาที่ละเอาสร้างเอามามา ครอบมายังเข้านี่ละเพิ่นปักรักษานั่นละ คนนั่นละ ผู้คน พี่น้อง มาวันนี้ก็ มาเลี้ยงมายังให้มีความสุขความเจริญทุกคนเด้อ
นะครับวันนี้ก็มาทำพิธี เลี้ยงปู่ตานะครับ เลี้ยงขึ้นได้มั้ยนี่ วันนี้เป็นมื้อเลี้ยงขึ้น อืมก็จะมีอาหารหวานข้าว ครับ นี่แหละ วันนี้สิเป็นมื้อเลี้ยงขึ้นแม่น้องเอ้ย บริวารก็หลายได้มั้ยนี่บริวารหลาย มีแต่บริวาร เอ๊ะเนี่ยของหวานของข้าว แม่นเบิดเนี่ยฮะ มีสร้างมีม้า มีสร้างมีม้าครบมานี่ ตอนนี้เจ้าจำก็กำลังทำพิธีนะครับ ทำพิธี มันพี่น้องเขาก็มาหลายมานี่ มาหลายพี่น้องเขา เบิดทั้งสองหมู่เขานี่ละ ตอนนี้เจ้าจำก็กำลังทำพิธีอยู่นะครับ
หลานทำรับลือขึ้นเก้าอะไรลือได้ หวานนี่แหละ มีให้ครอบเข้าครอบมีนางลายอย่าง
มันเลี้ยงปู่ตานะครับเลี้ยงเลี้ยงขึ้นมันนี่เลี้ยงขึ้น
เกี่ยวมันคมเลยล่ะเขาเพิ่น ตบตาไปแน่ ลูกหลานเนี่ย ตลอดปลอดภัยไปทางใดมาทางใดให้บุญให้แย่งเก่าละ
อ่านี่ล่ะมาครอบมาไหว้มาหยังมันมี มีเหล้ามีสร้างมีมาครบรถครบเรืออยู่นี่มีครบอยู่นี่ จะเลี้ยงได้ ใหญ่พรขึ้นมา ใช้ ไม่กิจการอยู่นี่แย่งได้ไกลไปไกล
ทางเพิ่นบินผมยังอยู่นี่เลย
มีสร้างมีมา
เลี้ยงปู่ตาเลี้ยงขึ้น ใกล้สิ้นปีก็สิประมาณนี้ เราก็มาเลี้ยงปู่ตามาเลี้ยงขึ้นแล้วสิมีเลี้ยงลงอีกเดือนหก
หลายอ่านเอา เรื่องนี้นี่บัญชีนี่ล่ะ ไปได้สกาทหารมาได้สิบเอ็ดแล้วบัดนี้
สกาทหารน้ำหลังได้สกาทหารน้ำหลังได้ ขี่ช้างขี่ม้าได้ อะ มาเลี้ยงปู่ตาแล้วมานี่ เลี้ยงเลี้ยงขึ้นเลี้ยงขึ้นมานี่ฮะ ขอคำขอคูณนี่แหละให้ปกปักรักษานี่ล่ะ ไอ้น้องบ้านเฮานี่ล่ะ ให้อยู่ดีมีแห้ง เออมีช้างมีม้าผู้ เออเลี้ยงขึ้นอยู่นี่ เลี้ยงขึ้นปกปักรักษาแล้วบ้านเมืองเฮานี่ล่ะ ให้อยู่เย็นเป็นสุขแล้ว เออ
สกาทหารไปอยู่ไทยใจกับมาอยู่
อืมมาล่ะมาอยู่มากิน โอ้มีครบมาเนี่ยฮะ
ไปทางใดมาทางใดรอดปลอดภัย
เออแนวนั้นแล้ว
คิดจำเรื่องคือเก่า
กินน้ำกันนะ กินน้ำไปนี่กินน้ำคนไหน
กินน้ำกินข้าทหารผมมาอยู่มากินน้ำเดียวนี่ล่ะ
กินน้ำกันปกปักรักษาแต่บ้านแต่เมืองนี่นับถือลือดีคิดจำลำลือใดจำลือขึ้นไหนเออ เอาขี่ช้างขี่ช้าง มา เดินเออขี่ขี่เลย กล้าทหารมาอยู่มากินน้ำกันนี่แหละ รักษาแต่บ้านแต่เมืองนี่แหละ
โอ้จะปูขี่ก่อนเนาะ จะปูใหญ่เนาะ จะปูใหญ่ขี่ขี่ช้างเด้อไม่เด้อ
ผลิตผลิตน้ำมันทันเลย
อืม
ปู่เรามักอยู่แล้วไก่เราหาเราหา
มาคือโบมามามา
เอามาในแม่มาฮะ
มามา
ยังบ่ได้มาก็ได้
มามาเราโคตรนะ
กำลังเปิดกำลังเปิด
เปิดยังไง
มามา
มามามา
มามาเกี่ยวตัว
มาเกี่ยวเอ็นคิดจำลำลือแล้วนี่
เกี่ยวกับลือปกปักรักษาลูกหลานคือเก่านะอยู่ดีมี อ๋อขี่ขี่ได้ขี่ได้ขี่เพิ่นได้ มามาขี่ขี่
ขี้แม่นกขี้
ขี่ได้
แม่ใหญ่แม่ใหญ่แม่ใหญ่เอาแม่
เขามี
โอ้ใหญ่ใหญ่ขี่ม้าได้มั้ยเนี่ยฮะ
ขี่ม้าขี่ม้า
เออขี่ม้าได้ขี่ม้าขี่ช้างได้
อยู่ดีมีแห้งได้
อยู่ดีมีแห้งล่ะ อืม
ในการ หายคิว
หิ้วไปได้หิ้วไปผลได้ไงเอ้ย
ไปสิก็ได้ไง
ไปห่อพุ่นไปห่อพุ่น
อ๋อหอทุกก็มีอยู่
มีก็หิ้วไป
ไปนี่นี่นี่เลย
ไม่นี่บ่อืมไอ้น้องเขาก็มาลายไอ้น้องเขาก็ได้พวก ไอ้น้องมาเลี้ยงปู่ตาเลี้ยงขึ้น อุดสุมตุ้มโฮมไอ้น้องเฮาก็ได้
จ้าไล่ก็ได้เห็นคือเก่า
<laughs> หมูนมีอาหารก็ได้เพียบพร้อมผู้ ไอ้น้องเฮาก็มาปู้อุดมสมบูรณ์ได้บัดนี้ไอ้น้องเฮาก็มาหลาย
มื้อนี้ฮะ
ไอ้น้องเฮามาหลายมื้อนี้ ลึกผู้ แนวนี่ละเลี้ยงปูตา เลี้ยงขึ้นเลี้ยงขึ้นพี่น้องเฮาก็มาหลายแบบนี้ล่ะ เบิ่งจับเจือได้น้องเด้อหาเธอมีตัวดีเด้อ กับกกเสาตามกกไม้มันนั่นล่ะ
ตาดีแม่นบ่
เฮ้ยยังใหญ่เด้อนี่โอ้
นี่เด้อคุณ ผมได้ ผมนี่คือเอา
อาหารเฮาก็พร้อมมานี่อาหารก็ได้หลาย อาหาร นี่แหละพิธีเลี้ยงปูตาก็ที่มีประมาณนี้ ที่มีสามหอนะครับ มีอาหารหวานข้าว มีสามหอเอาพี่น้องเฮากำลังขอคำขอคูณเนี่ยนี่ เอาเข้ามาเข้ามาพี่น้องขอคำขอคูณ เออ ไม่พอได้ตาลีละได้ละมื้อนี้ฮะ โอ้โห เอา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 เออออกมาตั้งนอกพี่ ตั้งแล้วจะเข้าไปดอก เอาบานนี้
นางคำได้ตุน
หืม
เจ้าอ่างนางคำ
เจ้าอ่างนางคำตัวนี้เนาะ ครับครับครับ เจ้านางคำเจ้าอ่างนางคำสุดท้าย